สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการผัดรวมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเปิดแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ พอประมาณนะครับ จากนั้นก็รอให้ น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็เนื้อหมูครับ เอาเนื้อหมูลงไปนะครับ
มันไม่เอา
ใส่เนื้อหมูลงไปนะครับ ผัดให้มันพอสุกก่อนนะครับ เราอย่าให้ไฟแรงมากเกินไปนะครับ ไฟพอประมาณนะครับ พอเนื้อหมูเริ่มขาวเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราก็ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์ครับ น้ำมันหอยตาสามแม่ครัวครับ จากนั้นด้วยใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ
อิ๋วเก่งมาก
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
โอ้ยหมีหมอย
จากนั้น เอาผักที่เตรียมไว้ครับมีผักที่เราต้องการนะครับ ผักที่เหลือในตู้เย็นอะไรก็ได้นะครับ เทลงไปนะครับ
โหทำอะไรนี่
คนนะครับ
อาจารย์ตอนได้เกณฑ์นะ
คนไปเรื่อยๆนะครับ
เปิดได้สีบวกอ่ะ สีบวกอาจารย์ตอน เออ สีบวก
หลังจากนั้นรอให้ผักสุกนะครับเราก็เตรียมจานนะครับ
พูดได้เลยเนี่ย
กี่เช่มันต้องเรียนหลังกูได้ดีอ่ะ ฮะ
จานอะไรก็ได้ครับที่มีแถวบ้านนะครับในบ้าน
ดีอุ้ย
แล้วก็ผัด ผัดไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ผักสุกนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ